มา สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ สัวสตรีม กับน้องวินคนหล่อ กับแม่ใหญ่สวบคน ฮะ
ไม่
เอา ทำไมพูดยาก
สวย
สวย เออ กับแม่สวยเนาะ เฮ้อ มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้บักหล่าได้หยังกิน บักหล่าได้หยังกิน
มะม่วง
มะม่วงอะไร ผมไหม สู้ เออ
จำไม่
ฮะ
ได้
จำไม่ได้ เออ มะม่วงสุก ส่วนคุณแม่ได้ตำกุ้ง เออ ตำกุ้งของแท้พี่น้อง เดี๋ยวๆ ขอหยับไมค์มาทางนี้ก่อน มันสิย่อยใส่ไมค์ โอ๊ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ขออภัย เอาไมค์มาเหน็บคอก่อนพี่น้องค่ะ มันจังบ่ย่อยใส่ มา เริ่ม ข้าวปุ้นมื้อนี้บ่ได้ตำใส่เด้อจ้า มาซาวใส่กันเอาค่ะ เป็นไงลูก เอาแขนเสื้อก็บ่ได้ก่อ เบิ่งแม่ก่อให้ โอ้
ก็
แม่ว่าซั่นกว่าดารา
ก็เจีย
เออ แม่ว่าซั่นกว่ามันดารา มึงลูกบ่เนี่ย นี่ โอ้ โอ้ เอากุ้ง เอากุ้งออก อึ๊บ เอาเปียกออกสักหน่อย แม่ค้าลาวแฮ่งว่า เอากุ้งออกแน่ เจ้าอย่ายำกินเบิดหลายซั่น เอามันก็แซ่บเนาะยาย ซั่นดอก ข้อยก็มักยำนี่ อู้ย ข้าวปุ้น สีม่วงก็เลิศนะเธอ เธอจะมาว่าสีม่วงไม่เลิศได้ยังไงนู่นน่ะ เหนียวพันไปถึงไส้ติ่ง ร้านอื่นเขาเหนียวพันยันไส้เนาะ ของฉันเหนียวพันยันไส้ติ่ง
ก็เชีย
อ๋อ เชื่อ
แกงเอามา
ยามมื้อแลงน่ะ นุ่งเสื้อนอน แขนยาวน่ะ เข้าใจบ่ลูก
ครับ
บักหล่าเป็นคนมัก ยันผ้าห่มออกนะ บัดยามมื้อเว็นน่ะ ฮ้อนสิตาย นุ่งเสื้อแขนยาว กูละเงิด อร่อย ครับ ชอบไหม ชอบไหม วันนี้น้องวินจะมาทำนาย ดูหน้าซิใครจะได้เป็นเศรษฐีตอนเย็นอุ๊ยป่านนี้เราก็ลงคลิปแล้วเนาะ ก็รู้แล้วว่าใครเป็นเศรษฐีเนาะ ทำนายแม่หน่อยแม่มีโอกาสเป็นเศรษฐีมนเหรอ มนจะเป็นเศรษฐีสั้นโอ้ย อือหือ อืม อืม 20 บาท สุดท้อง มองหน้ามึงดีๆเราไม่เห็นหน้าเศรษฐีจ้ะ นั่งไหม บัดนี้มันยำง่ายๆบ่ล่ะคือบ่อันนี้ ผัก เอาไปต้มตำใส่กัน
เอ๊ะ
ครับ
ชิงใหญ่อะ
ชิ้นใหญ่ กินหน่อยลูก ก็ขึ้น
ตัว ไงบ้าง
อะไรนะ อะไร รูปหน้ารูปตาให้ยังเป็นยัง
แล้วกิน
หือ โอ้ท่าอีหยัง คือท่าหยังแม่บ่เข้าใจ
ว้าว
เปล่าโอ้ย
ก็เป็น
แม่แฮงบ่เข้าใจวัยรุ่นอยู่
หมา
แม่ก็แฮงงงอยู่เมื่อคืนนี้แม่ก็เห็นข่าวอัน พี่เขาอัน14 ปีที่ว่าอัน บ่อันนั้นแหม บ่บอกบ่จากับพี่กับน้องแหม มันก็ น้ำบ่อาบไหม แล้วก็ หมอปลาติเมื่อคืนเนี่ย หมอปลาไป บอกว่าขี้คร้านสั้นแม่นบ่อาบน้ำเป็นปีป่ะ
แม่
แม่ดูข่าวไงเมื่อคืนน่ะ
ใครอะ
บางคนอันเพิ่นก็ว่าเป็นเพราะไสยศาสตร์
ใคร อะ
ผู้เชื่อไสยศาสตร์ ก็ว่าเป็นไสยศาสตร์เนาะ น่ะ มีส่วน แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อันคำตอบนะ ก็มันขี้เกียจเลย <laughs> เด็กน้อยก็สิขี้เกียจคักแน่แท้ เออ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ มันมีอันแนวอำนวยความสะดวกหลายเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็บ่ได้หุงเนาะ เสียบปลั๊กเรียบร้อยเลย สมัยแต่กี้นี่ว่าซั่น เย็นน้ำว่าซั่น ผู้ใดหุงบ่เป็นก็เอ้ย ไหม้เด้อ บ่ได้กินเด้อ
แม่
ครับ
อิ่มไหม
เอ้า อิ่มก็อิ่มจ้ะ อิ่มก็นั่งเว้า
กลัวไม่ทันเตะบอล
กลัวไม่ทันเตะบอล อ๋อ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบลูก
ไม่เก่ง ชู ชู ชูกีฬา
ซื้อชุดกีฬา แม่บอกว่าให้น้องวินขอ FC ว่าอย่ากดเลื่อนผ่านโฆษณานะครับ ดูนานๆ แล้วก็แชร์ให้น้องวินด้วยนะครับ
เตะบอล
แล้วจะได้มีเงินไปซื้อชุดเร็วๆ เราไม่ต้องไปขอเงิน FC แต่ว่าขอ FC ว่าช่วยแชร์หน่อยครับ ช่วยดูนานๆ นะครับ ว่ะ เร็วๆ เร็ว
นั่งข้าว เว้ย บาย
เราไปแลบลิ้นใส่พี่น้อง พี่น้องก็อีกกดหนี แต่พี่น้องตื่นน่ะ ฝากแชร์ให้น้องวินด้วยครับ เด้อ ปอกอยู่เปียกกุ้งนะ แต่ว่าข้อยใช้วิธีใหญ่เอายาย บ่ต้องแกะ ข้อยใช้วิธีใหญ่ ใหญ่ขึ้นเอาใหม่นี่แม่แม่ จะหาดีท็อกก่อน
ป้า ป้า เตะบอลก่อนนะ เตะบอล
เมื่อกินข้าวก่อนลูก กินข้าวอิ่มก่อน มันต้องฟ้าว ป้าป้าสิพาอยู่
กลัว
ป้าป้าอีพาเตะอยู่ดอกลูก
กลัว
หืม
กลัว
อะไร กลัวอะไร
เตะ
ฮะ
ไม่ทัน
กลัวเตะบอลไม่ทัน โอ้ย ทัน เตะอยู่บ้านเจ้าของแม่ลูก บ่ได้เตะแข่งแม่
แข่งนี่แหละ แข่ง
แข่งกับใคร
ฝ่ายสี หนู ฝ่ายสีแดง
ป๊าป๊าสีน้ำเงินหนูสีแดงโอ้โห แข่งกีฬาสีเหรอ กีฬาสีในครอบครัวเหรอเนี่ย โอ้ยแล้วแม่อยู่สีอะไร
เขียว
แม่อยู่สีเขียว เอา ให้แม่เล่นกีฬาอะไร
บอลเล่
แม่เป็นนักกีฬาวอลเลย์เอาแล้วแม่จะแข่งกับใคร
เดี๋ยว มาก็ได้
แข่งกับจุฬาก็ได้เหรอ โอ้ตีวอลเลย์แข่งแย่จุฬาวะนี่
วิ่งนักเรียน
แข่งกับพี่นักเรียนโอ้ กีฬาสีในครอบครัวแม่จะไปแข่งกับพี่นักเรียนทำไม <laughs>
แข่ง นั่งแหละ
อืม ใช่ อืม อ้าวบาท พันโบกนี่ ต้องเฝ้ากิน ว่ารถดูดซ่วมมาละ
คง
อืม อืม
ไงโช
อืม อืม อืม
ไงจริงก็ใกล้ได้
ครับ มันก็ได้
ไงเรา
อืม
กัง
อืมไม่ไลฟ์สด ไลฟ์สดไม่ได้
ไง
เพราะว่า แม่เลทเข้าโรงเรียน แม่จะไม่ทำ
กวงเตียว วัง ตัง กัง
ลูกก็เตะบอลทันอยู่แล้วเพราะลูกไม่ได้รีบ เข้าโรงเรียนเหมือนแม่ไง ลูกเป็นโฮมสคูลไง อืม
รีบกลัว
รีบตัวทำไม
แข่ง แข่งกีฬา
แข่งแข่ง ให้ดีลูก จะมาบอกข้อยไปกินแนวอื่นเด้อ ข้อยบ่แซ่บ ข้อยบ่อิ่ม กินแม่นแต่ตำๆ นะ มันปีมาจัดเฮาเนาะลูกหล่ะ ครับ
แม่ ไงชงอ่ะ ไงชงอ่ะ
พอแล้ว อิ่ม มาอิ่มไป
อิ่ม
เฮ้ย ขอบคุณหลายๆ ถ้ามาติดตามมาชม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่งให้น้องวินด้วยนะครับ เอาลงนี่ลูก บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บาย งง
บ๊ายบาย